สวัสดีครับทุกๆคนนะครับผมที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับจะพาไปดูร้าน ต้มเส้นต้มข้าวเปียกนะครับที่อร่อยอร่อยมากๆเลยนะครับผม อาจจะมีใครแวะเวียนมาแถวๆนี้นะครับผมแถว อำเภอบ้านแพงนะครับผมอยู่ระหว่างอำเภอบึงโขงหลงบึงกาฬนะครับกับอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับผมแหล่งท่องเที่ยวของถ้ำนาคีและก็ถ้ำนาคา นะครับผม ร้านจะอยู่ติด ถนน ถนนหลักเลยแต่ว่าจะลับๆนิดนึงถ้า ใครอาจจะไม่รู้นะครับผม นะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปดูนะครับมันเป็นร้านที่ราคาเป็นกันเองแต่ว่ารสชาตินี่โอเคมากๆเดี๋ยว ตามผมไปชมเลยครับผมว่าจะ สีสันจะเป็นน่ากินเหมือนผมที่ผมพูดไหมครับผมตามผมไปเลยนะครับผม นะครับผม นี่ทางเข้าร้านนะครับจะเขียนว่า วัดเศรษฐพลนะครับถนนเส้นระหว่างดงบังกับ บึงโขงหลงนะครับผมนี่ นี่ทางเลี้ยวเข้าร้านต้มเส้นต้มข้าวเปียกจะเป็นประมาณนี้นะครับ ทางเข้าวัดพอดีเลย นี่วัด วัดเศรษฐพลภูลังกาเหนือ นะครับ นี่ร้าน เข้ามาปุ๊บจะเห็นเลย ร้านนี้ครับมีเต็นท์ผ้าใบสีน้ำเงินนะครับบ้านสีขาวๆนะครับร้านจะอยู่ติดทางเลยแต่เข้ามาสังเกตเลยครับพอเห็น อร่อยมากๆเลยครับผม
มาเด้อมาเด้อ
สดใหม่สดใหม่
เออ แกงไม่ร้อนๆเด้อ
แม่ค้าใจดี แถมตลอด <laughs> น้ำลาด เนี่ยติดติดถนนดำเลย ติดถนนดำ ทางเข้ามาเขียนว่าวัดเศรษฐพลเนี่ยเข้ามาหลังแรกเลย เสร็จได้เสร็จได้ แต่แล้วตอนนี้ก็ กินเสร็จเรียบร้อยนะครับผม โอ้โหเข้มข้นแบบอื้อหือเกินคำบรรยายนะครับผมผู้ใดแวะเวียนหรือว่าก่ายมานะครับหรือว่าผ่านมาทางเส้นนี้นะครับ ทางระหว่างดงบังนะครับ ดงบังสี่แยกดงบังไปหาอำเภอบึงโขงหลงนะครับผม นะครับ มันจะผ่านมันเป็นสถาน เส้นทางท่องเที่ยว นะครับผม ถ้าแวะเวียนไกลมากครับแวะชิมได้ได้เด้อนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ให้ช่องเกมไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับผม ก็เป็นมือใหม่นะครับ ก็ฝากฝากด้วยนะครับผม ไปละครับ